ครับสวัสดีทุกคนครับวันนี้พาทุกคนได้มาดูทุเรียนเสริมรากครับก่อนหน้านี้ที่ผมได้ปลูกลงไปเนี่ยตอนแรกก็จะมีแค่สองรากเท่านั้นครับ นะครับแล้วก็ได้นำเสนอทางคลิปวิดีโอนะครับได้หลายท่านก็สนใจแล้วก็มาหามันจะหมดไปช่วงหนึ่งครับวันนี้ ก็ได้มาซื้อไปเพิ่มนะครับว่ามาดูนะครับว่าเพราะว่าเห็นทางร้านเขาบอกว่า มีเพิ่มแล้วนะและที่สำคัญที่สุดคือนี่ครับสะใจเลยสี่รากด้วยกันตามที่เห็นครับนี่ สาเหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าเวลาเราปลูกเนี่ยถ้าในกรณีที่รากใดรากหนึ่งเขาไม่อยู่ไม่รอดมันก็จะมี สามสี่ ตัวในการที่จะช่วยกันพยุงแบบนี้นะครับใส่ตะกร้าไว้แบบนี้เลยครับ ทั่วๆไปถ้าเกิดว่าเราจะซื้อพันธุ์ทุเรียนไปปลูกเนี่ยก็จะเป็นแบบ ต้นเดียวรากเดียวครับแน่นอนครับว่าการที่จะช่วยกันในเรื่องของการหาอาหารอย่างเช่นต้นแบบนี้ที่เราจะซื้อกันทั่วไปเนี่ยต้นหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่าบาทหรือเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทแล้วแต่พื้นที่ครับถัดจากนั้นวันที่ผมมาดูจะเป็นแบบนี้ครับ เสริมเข้าไปสองรากสามราก นะครับเดี๋ยวเราจะมาสอบถามกับเจ้าของร้านกันหน่อยครับ ซึ่งก็เป็นร้านเดิมร้านประจำนั่นแหละที่ผมเคยมาซื้อนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่ามาเจอกันอีกครั้งครับวันนี้
ครับ <chuckles>
วันนี้เห็นบอกว่ามี option พิเศษ
ครับ
ใส่ตะกร้าเสริมรากสี่รากเลย
สี่รากห้ารากเลยครับ
ห้ารากเข้าไปเลยนะครับอืมทำไมทำไมถึงต้องเป็นอย่างนี้ครับ
เอ่อ รากอาหารเยอะ บางทีมันต้นมันโตเร็วครับ
อืม
ทำให้ต้นมันโตเร็ว แล้วก็ตายยากด้วยครับ
ตายยากโตเร็วนะครับ
ครับ
ก็เห็นหลายๆหลายครั้งที่สวนทุเรียนเขาปลูกเขาก็จะมีการปลูกคู่เนาะ
ใช่ครับ
แต่ตรงนี้คือไม่ต้องปลูกคู่แล้วครับใส่เลยแบบนี้
ครับ ทำเสร็จไปเลยครับ
เจ็ดสับไปเลยแบบนี้
ครับ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับนี่
ถ้าเป็นกระถางใหญ่ ๆ อย่างงี้ ห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ
อ๋อตัวนี้คือห้าร้อยห้าสิบบาท
ครับ
อันนี้คือ เขาเรียกว่าเสียบข้างใส่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ต้นที่ยังไม่ใส่ก็คือนี่ครับเอามาอนุบาลไว้ก่อนเป็นแบบนี้
ครับ ต้องให้รากมันติดก่อนครับ
อืมนี่ครับเอามาใส่ข้างไว้ก่อนแบบนี้ ถัดจากนั้นก็จะมีการโน้มกิ่งเข้าไปบริเวณด้านข้างเนาะ
ครับ ดัดทรงครับ
อืมเหมือนกับต้นนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเนี่ยต้นนี้ต้นนี้ก็
ดัดทรง ครับ
ก็ไปดูใกล้ๆนะครับ
ครับ
อันนี้คือดัดดัดทรงแล้วใช่ไหมครับนี่
ดัดทรงแล้วครับ
อืม
ดัดทรง
ถัดจากนั้นพอมันเข้าใกล้ได้เต็มที่ก็เอามาประชิดกับต้นเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็เสียบข้างเข้าไป
ครับ
เป็นแบบนี้อืม ความยากง่ายก็จะต่างกันอย่างที่อธิบายไปนะครับ ว่าทำแบบนี้
ครับ
ยากอยู่นะฮะ
สองยากแล้วครับ
อืม
สองยากแล้ว
สองอย่างยากแล้วอันนี้สี่เลย
สี่ห้าเลยครับ <chuckles>
<laughs> แสดงว่าโอกาสรอดในการปลูกค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้
ครับ ต้นนี้ก็โอเคครับ
อืม
ครับ
เนี่ยครับสี่รากเข้าไปเลย
ดัดทรงเรียบร้อยครับ สี่ขา
อันนี้คือติดแล้วใช่ไหมครับ
ติดแล้วครับ
มีต้นไหนที่แกะให้ดูบ้างนะครับ
มีครับ
อ่านี่นี่ต้นนี้
อ่าต้นนั้นแกะดูได้เลยครับ
เรามาดูต้นที่แกะ อย่างนี้คือติดเรียบร้อยแล้ว
ติดแล้วครับ
อืม นี่ครับ อันนี้คือติดแล้ว เรียบร้อย เอาไปปลูกนี่ค่อนข้างที่จะแบบมั่นใจได้ว่ามันน่าจะติดนะครับ
ครับ
นี่ครับ ราคาเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันครับ
สี่ร้อยห้าสิบหรือห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบครับ
ห้าร้อยห้าสิบบาท
ฝั่งนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ
อันนี้ห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
ฝั่งด้านนี้ สี่ร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ฝั่งนี้ สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ
อืม ราคาอาจจะดูสูงหน่อยครับ แต่ว่าก็มันก็ค่อนข้างที่จะแบบมั่นใจได้ว่าเวลาปลูกนะครับ เวลาที่มันโตปุ๊บ ถ้ารากมันเยอะ มันก็น่าจะโตเร็วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดินของเราด้วยนะครับ นี่ครับ ก็สำหรับใครหลายๆคนที่เดินทางผ่านเส้นสองสี่เนาะที่จะไปอุบลที่จะไปศรีสะเกษในช่วงหยุดยาวๆก็แวะลองมาดูได้
ครับ ครับ แวะดูได้ครับ ติดวิทยาลัยการอาชีพอำเภอสังขะครับ
อืม ใช่ครับเส้นสองสี่ก่อนที่จะถึงอำเภอสังขะ
ครับ
ติดวิทยาลัยการอาชีพเลยก็ลองมาดูได้
ครับ
เสียบข้างวันนี้ <laughs> มีแบบนี้เลย
ครับ
ห้ากิ่งเลยด้วยกันนะครับ
ห้ากิ่งครับ
ราคามีแบบไหนบ้างครับเดี๋ยวลองพาไปดูหน่อยครับ
ครับ แบบอย่างนี้ สี่ร้อยห้าสิบครับ
แบบอย่างนี้สี่ร้อยห้าสิบอันนี้ก็คือเสียบสี่ราก
ครับ สีราก ครับ
สี่รากสี่ร้อยห้าสิบ
ครับ
อืมเอาแบบนี้เยอะเลย
สูงก็หนึ่งเมตรขึ้นไปครับ
สูงหนึ่งเมตร
ครับ ประมาณเมตรหนึ่งขึ้นไปครับ
อืมแบบนี้เอาแล้วแบบเล็กๆเลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยครับ
แบบรุ่นนี้ก็จะเป็นไอ้สามร้อยห้าสิบบาท แล้วก็สองร้อยห้าสิบบาทครับ
อืมอันนี้คือเล็กๆอันนี้ก็จะเป็นสามร้อยห้าสิบบาท
ครับ
สามรากสามร้อยห้าสิบ
ครับ
สองร้อยห้าสิบนี่เป็นแบบไหนครับ
สองร้อยห้าสิบ อ่า ตัวนี้ครับ
อืมเล็กลงมาใช่ไหมครับ
มันมันจะเล็กกว่าใช่ครับ
อืมมันจะออกมาเล็กๆแบบนี้ครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าถ้ามา อ่า ในนามของอาจารย์ สองร้อยห้าสิบ รวดครับ
อ๋อถ้าเกิดว่าบอกว่าดูจากช่องผมนี่ราคาลดพิเศษด้วย
<laughs> ครับ ครับ สองร้อยห้าสิบ รวดเลยครับ <laughs> ครับ
อื มเนี่ยครับสองร้อยห้าสิบรวดเลย
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันครับเห็นลงพันธุ์มาใหม่นะครับด้านหน้านี้เป็นยังไงครับ
ด้านหน้ารุ่นเล็กครับ
เป็นรุ่นเล็ก
ครับ
รุ่นเล็กนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
รุ่นเล็ก เจ็ดสิบบาทครับ
เจ็ดสิบบาทโอ้นี่ครับทุเรียนต้นละเจ็ดสิบบาทฝั่งด้านนี้ใช่ไหมครับ
ตัวนี้ก้านยาวครับ ก้านยาว ร้อยยี่สิบบาท ฝั่งทาง
ก้านยาว
แปดสิบบาท ทางนู้น เจ็ดสิบบาทครับ
ฝั่งทางนี้คือแปดสิบบาทอันนี้คือแปดสิบบาทนะครับสูงประมาณหนึ่งฟุตนะครับ
ครับ
ความสูงก็หนึ่งฟุตขนาดนี้ครับและทางด้านนี้จะเป็นก้านยาว
ใช่ครับ
ก้านยาวกับหมอนทองต่างกันตรงไหนครับ
เออ ผมว่าก้านยาวมันไม่สู้หมอนทองครับ ไอแต่ว่าบางทีสายพันธุ์คนก็ปลูกเหมือนกันครับ
อืมแต่ในรูปคือหมายถึงความอร่อยใช่ไหมครับสู้หมอนทองไม่ได้
ใช่ครับความอร่อยไม่สู้หมอนทองครับก้านยาวมันจืด <laughs> ครับ
อืม อ่าเดี๋ยวเราพาไปดูไอ้ ต้นละเจ็ดสิบบาทใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ฝั่งด้านนี้นี่ต้นละเจ็ดสิบบาท
ตัว ครับ
อืม
ตัวนี้ เอ่อ เสียบต่ำครับ
ครับผม
วัดความสูงมันยาก เพราะว่าเสียบ เสียบคออย่างนี้เลยครับ
ครับผม
เป็นทุเรียนคล้ายๆที่เขาขายเป็นทุเรียนเตี้ย แต่จริงๆไม่ใช่ครับ แค่เสียบต่ำเฉยๆครับ
เสียบต่ำ
ใช่ครับ
อืม
มันมันจะดูอ้วน
ครับผม
ถ้า ถ้าสูงสูงมันยืดมันผอมเฉยๆครับ
ครับ
ครับ
อ๋ออันนี้เราเสียบอะไรเช่นอันนี้
เนี่ยครับ เนี่ยเหมือนเสียบคอล่าง อ่ะ โอกาสที่มันจะ
อืม
ไอคอนี้มันจะยืดให้สูงไม่มีครับ ต้องมีแต่ยอดตัวนี้แหละ
อืม
ทุเรียนเตี้ยเลยครับ
อืม
<chuckles>
อันนี้ต้นละเจ็ดสิบบาทเนาะ
เจ็ดสิบครับ
ถ้าใครสนใจก็มาได้แต่ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะแบบ โอกาสในการรอดสูงก็ไปดูเมื่อกี้
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูใหม่เนาะฝั่งด้านนู้น ทางด้านนู้นครับก็ ร้านนี้ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเงาะทุเรียนขนุนมังคุดละมุดลำไยมีหมดเลยครับ ราคาก็ถือว่า แล้วแต่เลยครับมันมีหลายขนาดหลายรุ่นหลายราคานะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือเบื้องหลังอันนี้พวกนี้แหละครับต้นเท่าไหร่ครับนี่
ไอตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนครับ ปกติก็ขายร้อยสามสิบบาทครับ
ปกติร้อยสามสิบบาท
ครับ
อืมเนี่ยมาดูกันได้ นะครับ โอเคเปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันครับ ไม่มีวันหยุดครับ
ไม่มีวันหยุดเลยตั้งแต่เวลาไหนถึงเวลาไหนครับ
หกโมงครึ่งหกโมงเย็นครับ
หกโมงครึ่งถึงหกโมงเย็น
ใช่ครับ
รายละเอียดเบอร์โทรครับเผื่อมีคนสนใจ
อ่าศูนย์หกหนึ่งครับศูนย์สองห้าห้าห้าหนึ่งสามครับ
อืมส่ง
ศูนย์หกสองหนึ่งเก้าเจ็ดสองเก้าสี่สี่ครับ
มีสองเบอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีทั้งเบอร์โทรแล้วก็ Facebook
ครับ
ในการติดต่อเนาะ
ครับ
ถ้าไงผมจะลงไว้ด้านล่างคลิปอีกครั้งหนึ่งแต่เรามาดูตรงนี้ก่อนก่อนถ้าในกรณีที่คนอยู่ต่างจังหวัดแล้วสนใจไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวสี่รากห้ารากเนี่ยจะมีจัดส่งด้วยไหมครับนี่
ครับ ถ้าเป็นรุ่นตะกร้าส่งยากครับ <laughs> ครับ
ตะกร้านี่ส่งยากเลยเนาะ แบบนี้ยากหน่อยเลย
ครับ
ต้องมาที่นี่เท่านั้นนะครับ
ครับ
แต่ถ้าในกรณีที่เป็นรุ่นเป็นถุงพอส่งได้อยู่
ครับเป็นถุงพอส่งได้ครับ
ก็ลองโทรมาสอบถามดูนะครับว่ารายละเอียดในการจัดส่งเป็นยังไงแบบไหน
ครับ
นะครับแต่ถ้าจะให้ดีมาที่ร้านเลย
ครับ
จะได้เลือกจะได้เห็นชัดๆเนาะ
มาเลือกเลยครับ ครับ
ตรงปกว่างั้นเถอะ
ครับ
อ่าโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับที่พามาดูหลากหลายรูปแบบกับต้นทุเรียนในการที่จะให้เกษตรกรได้เลือก
ครับ
นะครับถ้าสนใจก็มาได้ที่ ทวีทรัพย์
ทวีทรัพย์พันไม้ครับ
พันไม้อยู่ข้างๆอำเภอสังขะอำเภอ
ครับ
ข้างๆวิทยาลัยการอาชีพอำเภอสังขะเริ่มต้นที่เจ็ดสิบบาท
วิทยาลัยการ ครับ
เนาะแต่ถ้าเกิดว่าออปชั่นเสริมก็อย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้
ครับ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ